สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับนะคะ สงกรานต์วันวันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้สิบห้าเนาะวันที่ สองใช่ไหม ไปเลยไปดูเมนู กับแกล้ม เมนูกับแกล้มเมนูคิดฮอดแม่คิดฮอดพ่อ <laughs> อันนี้ซุป ไปเลยกับ Vivi นะคะ ทานผัก อันนี้เมเมนูลาวฟู้ดซุป ซุปเห็ดใส่อันปลาใส่อัน ใส่ปลาแล้วก็ใส่ ถั่วนะคะ ต้มถั่วกับเห็ดแล้วก็เอามาหั่นหั่นหั่นแล้วก็ โขลกใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำใส่ปลา ใครอยากใส่ปลาก็โขลกใส่ปลานะคะ มันจะนัว นัวนัวแม่ มาเด้อคุณแม่เอ้ย คุณแม่ก็อยู่บนสวรรค์พุ้นละคุ้มครองลูก สงกรานต์คิดถึงแม่ก็เลยทำซุป ซุปเห็ดใส่ปลาใส่ถั่วค่ะ นะคะทานกับผักตาม ที่เรามีนะคะทานกับผักสดสด อร่อยมากแซ่บหลายเด้อเอาข้าวเหนียวคุยคุยคุย คุยเป๊ะคุยเป๊ะทานแล้วก็ไปออกกำลังกายอันนี้เมนูกับแกล้ม หรือจะเป็นอันนี้ดีคะลวก นึ่งทะเลวิวินึ่งใส่อันเนี้ย เพราะว่าไม่ชอบทอดไม่ชอบน้ำมันนึ่ง นึ่งกุ้ง นึ่งหอยจิ้มกับ จิ้มกับน้ำจิ้มอย่างนี้ค่ะเนาะ กับแกล้มนึ่งหอย แล้วมีปลาหมึกเป็นแว่นๆนะอันนี้ สำเร็จมาแล้วปลาหมึกแว่นด้วยจิ้ม จะเอาเมนูไหนก็ อร่อยทั้งนั้นนะคะ วิวีชอบ แล้วก็อันนี้เป็นเมนูลวกทะเลจิ้มแจ่วก็อร่อยมากนะคะอยากทานเมนูไหนก็บอก อันนี้เมนูของโปรดคิดถึงคุณแม่ก็เลยทำเมนูนี้ ถ้ากลับบ้านเนาะค่ะวิวีเป็นคนอีสานบ้านอยู่ขอนแก่นเด้อแกงผักขี้เหล็กซุปหน่อไม้แกงหน่อไม้ อะไรที่เป็นของธรรมชาติวิวีชอบทานค่ะ อาหารอีสานไม่อ้วนแมนแมนอีหลีหุ่นดีตั้งหาก <laughs> ทานผักเยอะๆนะคะทานปลาเยอะๆ ปิ้งปลาป่นปลาตำแจ่วแซ่บหลาย โอ้ย แซ่บหมดว่าจะลวกว่า <laughs> ผักกระเดาบ่ โอ้ยผักกระเดาผักกระโดนโอ้ย พูดแล้วจิตจาใช่ไหมใครอยากได้เมนูไหนยกมือขึ้นอันนี้ เมนูป่นปลาใส่ถั่วใส่เห็ด ซุปเห็ดซุปปลากินห่อนย่ายโองแม่คุณแม่ก็ให้ลูก ลูกก็ ไม่ลืมว่าเรามาจากไหนลูกเจริญรุ่งเรืองนะคะรำลึก ถึง คุณพ่อคุณแม่ตลอดค่ะ ชอบเมนูไหนก็ยกมือขึ้นจะเอาลวกจิ้ม ซีฟู้ด หนึ่งหนึ่งอันนี้วิวีหนึ่งใส่ตะไคร้พุ่นละ หอมกุ๊บฝ่าวะ นะคะมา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  วิชอบทาน อาหารเพื่อสุขภาพค่ะ บางบางคนก็ข้าวก็อาจจะกินเป็นกับแกล้มกินเล่นๆทานกับผักก็ได้บางคนนะ ทานกับข้าวก็ได้แต่ เราก็อาจจะถ้าอยากหุ่นดีทานมื้อเที่ยง มื้อเที่ยงมาเด้อ มื้อเย็นไม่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 ค่อยหนักค่ะวิวิจะทานอาหารไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากจะชอบผลไม้ นะคะบ๊ายบาย น้ำน้ำไล่ <laughs> น้ำลายน้ำลายไหลย้อยเมนูไหนก็บอกมานะคะไปทำดู ใครอยากใครหิวเมนูไหนยกมือขึ้นค่ะ ให้กำลังใจวิวีในการทำคลิปเจอกันคลิป ต่อไปไม่เคยซ้ำนะคะ เมนูกับแกมสงกรานต์ บ๊ายบาย love ทุกคนที่ให้กำลังใจนะคะซึ่งกันและกัน ซุปเห็ดเด้อมาเด้อซุป เห็ดป่นปลาเด้อค่ะ